เวลาเราเดินตามทาง ไม่ว่าในวัด ในหมู่บ้าน ในสวน หรือในเมือง เราก็อยากให้ทางนั้น เป็นทางที่ ราบเรียบ โปร่งโล่ง แต่บางครั้งเราก็เจอทางซึ่ง มีหนาม มีเศษแก้ว มีตะปู มีก้อนหินระเกะระกะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา เลือกไม่ได้นะ แต่เมื่อ เราเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง ทุกข์ต้องเจ็บต้องปวดเพราะสิ่งเหล่านี้นะ เราจะเจ็บจะปวดก็ต่อเมื่อเราเอา เท้า ไปเตะหิน เอานิ้วไปจิ้ม กับหนาม ปัดปลายมือ ไปโดนหนาม หรือว่าเดินไปเหยียบเศษแก้ว เศษตะปู จะเดือดร้อนหรือไม่จะเจ็บจะปวดหรือไม่อยู่ที่เรานะ หรืออยู่ที่การกระทำของเรา ลำพัง มีสิ่งเหล่านั้นบนทางเนี่ยมัน ไม่ได้แปลว่าเราจะ ต้องเจ็บต้องปวดต้องทุกข์ ผู้อย่างนั้นคือว่าเจออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร หรือเราปฏิบัติต่อมันอย่างไร มีหนามแหลมแต่เราก็เดินหลบ เจอ เศษแก้วเศษตะปูเราก็ไม่เดินเหยียบ หรือว่า มีก้อนหิน เราก็ไม่เดินไปเตะ หรือไปแบกมัน เราก็สามารถจะเดิน ผ่านทางนั้นไปได้อย่างปลอดภัย ธรรมดาคนเรานะ ก็อยากชีวิตของเรานี่ราบเรียบ เหมือนถนน8 เลนเลยก็ว่าได้ หรือถึงไม่ถึงกับ8 เลนแต่ว่าก็เป็นถนน ที่ไม่ขรุขระ ลาดยาง หรือว่าเทปูน แต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ย เส้นทางที่เราผ่าน หรือสิ่งที่เราเจอในชีวิตเนี่ย มันก็เปรียบได้กับเศษแก้วเศษตะปู ก้อนหิน หรือหนาม จะขอให้ ชีวิตเราราบเรียบเหมือนถนนที่ไม่มี สิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยก็ขอได้แต่ว่าในความเป็นจริง เราหนีไม่พ้นเราต้องเจอ แต่เจอแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทุกข์ เสมอไป จะทุกข์หรือไม่อยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอย่างไร นะ บางครั้งเราก็พบว่า ชีวิตเนี่ยมีหนี้สิน มีงานการมากมายที่ต้องสะสาง หรือว่าเจอคำตอบว่าด่าทอเจอความเจ็บความป่วย ไอ้พวกนี้ถ้าว่าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ หนามแหลมที่เราเจอตามทางที่เดินผ่าน ไม่ใช่แค่หนามแหลมอย่างเดียวเศษแก้วเศษตะปู หินก้อนใหญ่ที่วางระเกะระกะ อาจจะมีกองขยะอยู่ด้วย แต่ว่าแม้ เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องทุกข์ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าเราเจออะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเราปฏิบัติกับมันอย่างไร เจอก้อนหินแต่ ถ้าไม่แบกมันหรือไม่ไปเดินเตะ มันจะเหนื่อยมันจะปวดได้อย่างไร นะ แต่หลายคนก็อดไม่ได้นะที่จะไปเดินเตะมันหรือว่าแบกมันเอาไว้ พอแบกแล้วก็จะบอกว่าทุกข์ทุกข์เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน แต่ก็ ไม่เคย ถามตัวเองเลยว่าเราแบกมันทำไม ในเมื่อแบกแล้วทุกข์ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่จริงในสมัยพุทธกาลในพระไตรปิฎกเนี่ยพระเจ้าเคยตรัสเอาไว้ ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย บอกว่าร้อนร้อนร้อน ร้อนเหลือเกินแต่มือเขาเนี่ย ไปจับไปถือไต้เอาไว้ซึ่งจุดไฟ แล้วก็บอกร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกิน มีคนบอกว่าก็ ถ้าไม่อยากร้อนก็วางคบไฟลงเลย แต่เขาไม่ยอมวางนะ แล้วก็บอกว่าร้อนร้อนร้อน คือมองไม่เห็นแม้กระทั่งไอ้คบไฟเนี่ยทำให้ร้อน แต่ก็ยังมี บางคนที่ก็หลายคนนะเวลาแบกหินเนี่ย เราบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน แต่ก็ไปโทษว่าเนี่ยเป็นเพราะหิน อันนี้ดีหน่อยนะ ไม่เหมือนคนที่ถือไต้ถือไฟ แล้วยังไม่รู้เลยนะว่าไฟทำให้ร้อน แต่ที่บางคนเนี่ยแบกหินแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยก็ไปคิดว่าหินเนี่ย มันทำให้เหนื่อย แต่ที่จริงไม่ใช่หรอกไอ้ที่เหนื่อยที่ทุกข์เนี่ยเพราะแบกหินต่างหาก หลายคนบอกว่าทุกข์เพราะหนี้สิน ที่จริงไม่ใช่ทุกข์เพราะหนี้สินนะแต่ทุกข์เพราะไปแบกหนี้สินเอาไว้ มันต่างกันนะทุกข์เพราะหนี้หรือทุกข์เพราะแบกหนี้ แบกหนี้คือไปคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลา เคยมีคนถามหลวงพ่อพยอมนะ ว่าสวนแก้วของท่านเนี่ยกู้เงิน จากธนาคาร เพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยในนามของมูลนิธิวัดสวนแก้วเนี่ย หลายสิบล้านเลย มีคนถามท่านว่าหลวงพ่อ เป็นหนี้เขาหลายสิบล้านเนี่ยหลวงพ่อเหนื่อยไหมเครียดไหม ท่านตอบดีท่านบอกว่า อาตมาจะเหนื่อยจะเครียดทำไม ไอ้คนที่ควรจะเหนื่อยควรจะเครียดมากกว่าคือเจ้าของเงินนี่แหละ นะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าอาตมาจะมีเงินจ่ายหนี้เขาหรือเปล่า แต่อาตมาไม่เครียดหรอกไม่ทุกข์หรอก นั่นพวกนี้ไม่ได้แปลว่าท่านไม่สนใจที่จะหาเงินมาชำระหนี้นะ ท่านก็ขวนขวายในการหาเงิน เพื่อชำระหนี้แต่ว่าท่านไม่ทุกข์ ทั้งที่หนี้เยอะ หลายสิบล้านแต่ไม่ได้แบกเนี่ย ไม่ได้แบกไม่ได้มีการวิตกกังวล แถมยังบอกว่าคนที่ควรจะวิตกกังวลควรจะทุกข์มากก็คือเจ้าของเงินเนี่ยว่า อาตมาจะมีปัญญาจ่ายหนี้ให้เขาหรือเปล่า เพราะนั้นแม้จะมีก้อนหินอยู่ บนทางเดิน แต่ถ้าเราไม่แบกนะเราก็ไม่ทุกข์นะเราก็เพียงแต่เดินหลีกมันซะ หรือไม่เดินเตะมัน เจอน้ำ ก็อย่าไปเหยียบไปเดินเตะหรือเอามือไปทิ่ม เจอ เศษแก้วก็อย่าไปเดินเหยียบ เห็นตะปูก็อย่าไปจับเอาตะปูถือตะปูมาทิ่มตัวเอง ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่ทำอย่างนั้นนะ กายอาจจะไม่ทำแต่ใจจะทำ เวลาใครได้ยินใครต่อว่าด่าทอก็เอาคำพูดของเขา มาทิ่มแทงใจ ไปคว้า เอาคำพูดของเขา ซึ่งพูดไปแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปคลำไปคว้ามาแล้วก็เอามาทิ่มแทงใจให้เจ็บให้ปวด หลวงพ่อชาท่านเคยถามลูกศิษย์นะ ว่า ถ้ามีคนมาบอกว่าเราเป็นหมา เราจะรู้สึกอย่างไร ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ก็ในเมื่อเราอยู่ดีๆแล้วมีคนบอกว่าเราเป็นหมามันก็ต้องโกรธเป็นธรรมดาสิครับ หลวงพ่อชาก็เลยบอกว่า ถ้าเราโกรธก็แสดงว่าเราเป็นหมาสิ ท่านเราบอกว่าเนี่ย เราโกรธเพราะเราไปสนใจกับคำด่าว่าของเขาถ้าเราไม่สนใจ ก็ในเมื่อเราไม่เป็นหมาเราจะไปสนใจทำไมกับคำด่าว่าของเขา เราไม่สนใจก็ไม่ทุกข์ แต่เราทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไปสนใจไปเก็บเอาคำด่าว่านั้นมา กรีดแทงใจก็ไม่ต่างจากการไปหยิบเอาเศษแก้วเศษตะปูที่วางอยู่บนพื้น หรือที่เขาถมถุย คายออกมา เก็บเอามาแล้วก็มาทิ่มแทงใจเรา แล้วปากก็บอกว่ารักตัวเองรักตัวเองรักตัวเองแต่ว่ากลับ ทำร้ายตัวเองด้วยวิธีนี้อยู่บ่อยๆ ความเจ็บป่วยก็เหมือนกันนะความเจ็บป่วยเนี่ยหลวงพ่อคำเขียนท่านพูดดีนะบอกว่า ความ เจ็บความปวดเนี่ยมันไม่ได้ลงโทษเรา แต่ความเป็นผู้ปวดต่างหากที่มันลงโทษเรา ความปวดมีไว้ดูมีไว้เห็นไม่ใช่เข้าไปเป็น ถ้าเราเกี่ยวข้องกับความปวดเป็นนะ มันก็แค่เห็นความปวด แต่ว่าไม่ไป ยึดมั่นสำคัญหมายว่า ความปวดเป็นเราเป็นของเราอันนี้ท่านคือความหมายของคำว่า ไม่เข้าไปเป็น ปวดตรงไหนก็อย่าไปจดจ่อตรงนั้น มีคุณยายคนหนึ่งนะ หกล้มแล้วก็ปรากฏว่ากระดูกแขนเนี่ยมันหัก คุณยายก็สงบนะ ทำธุระเสร็จจึงไปโรงพยาบาลไปกับหลานสาว ไอ้ที่ไม่ใช่หลานสาวเป็นลูกสะใภ้ ไปให้หมอ นะ จัดการเยียวยา หมอเนี่ยจะต้อง จัดกระดูก แล้วจึงจะใส่เฝือกในช่วงที่จัดกระดูกเนี่ย หมอก็ต้องฉีดยาชา เพื่อที่จะจัดกระดูกให้เข้า แต่ยายบอกไม่ต้อง หมอก็ทำให้จนเสร็จกลับไปบ้าน ลูกสะใภ้ก็ถามว่ายาย ไม่เจ็บเหรอ เห็นสีหน้าของยายแล้วรู้สึกว่าเจ็บนะแต่ว่ายายไม่เห็น ร้องหรือพูดอะไรหรือแสดงอาการอะไรเลย ยายก็บอกว่ามันก็เป็นสักว่าเวทนา เราก็อย่าไปยุ่งกับมัน โอ้ อย่าไปยุ่งกับมันคือใจอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับเวทนาก็แค่ถ้าพูดแบบภาษาของหลวงพ่อเขียนคือว่า เห็นมันดูมันอย่าเข้าไปเป็นมันอย่าเข้าไปยึด ก็เหมือนก็มีหินหรือมีหนามอยู่ เราก็เพียงแค่ไม่เดินเตะมัน เราก็ไม่เจ็บ หรือว่ามีหินแต่ไม่ไปแบกมัน มันก็ไม่เหนื่อย ความพิการก็เหมือนกันนะ อย่างอาจารย์กำพลเนี่ยพิการตั้งแต่คอลงมา ตั้งแต่ 24 ปีจนอายุเกือบ อายุ 60 ต้นๆเนี่ยจึงเสียชีวิตเนี่ย แต่ว่าท่านทุกข์ ประมาณ10 กว่าปีหลังจากนั้นท่านก็ไม่ทุกข์เลย แต่ว่าเนี่ยจิตเราจากความพิการแล้ว ตอนที่ทุกข์เนี่ยเพราะจิตเนี่ยไปยึดว่าเนี่ยเราพิการเราพิการที่จริงมันมีแต่กายพิการแต่ใจไม่ได้พิการด้วย นะพอมาปฏิบัติเจริญสติเข้าใจเรื่องรูปนาม ก็เลยรู้ว่าเนี่ยที่ทุกข์เนี่ยเพราะไปยึดว่าความพิการเป็นเราเป็นของเรา จิตมันเลยทุกข์นะ แต่พอเห็นว่าเนี่ยไอ้ที่ทุกข์เนี่ยคือกายทุกข์ มันคือรูปทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ เพราะมันไม่มีเราตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าบอกจิตออกจากความพิการเลยและจิตออกจากความทุกข์เลย พิการยังพิการอยู่แต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้วก็คือ แม้จะมีหิน วางอยู่บนถนนแต่ก็ไม่ไปแบกมัน อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะ เส้นทางชีวิตของเรามันก็เหมือนกับทางเดินที่ บางครั้งมันก็มีหนามมีกรวดมีหิน บางทีมีเปลวไฟมีกองไฟ มีเศษแก้วเศษตะปู แต่มีแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทุกข์ทันทีนะจะทุกข์หรือไม่อยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร มีกองไฟก็อยู่ห่างสิ อย่าเข้าไปเดินเข้าไปเหยียบหรือ เข้าไปใกล้มัน จริงๆไม่ใช่เพราะ ปัญหางานการหนี้สินความเจ็บป่วยความต่อว่าด่าทอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น ด้วยการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นนะ ไอ้สิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นกับใจเนี่ยคืออารมณ์เนี่ย เช่นความโกรธความเศร้า ความเสียใจความน้อยเนื้อต่ำใจความอิจฉา พวกนี้มันเกิดขึ้นในใจ สำหรับปุถุชนก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็เหมือนกับเศษแก้วเศษตะปู หนามแหลม ก้อนหิน หรือกองไฟ ที่เราเจอตามทาง แต่แม้เจออะไรก็ไม่สำคัญเท่าว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร มีความโกรธขึ้นในความโกรธเกิดขึ้นในใจก็ไม่แปลว่าเราต้องทุกข์ ทันที มีความเศร้าเสียใจเกิดขึ้นในใจก็ไม่แปลว่าจะต้องทุกข์ทันที มันอยู่ที่ว่า ใจเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์เหล่านั้นอย่างไร นะ ถ้าใจเข้าไปยึด อารมณ์เหล่านั้นหรือใจถลำเข้าไปในอารมณ์เหล่านั้น มันก็ทุกข์ เหมือนกับ โดนความโกรธเผาลนใจโดนความเกลียดกรีดแทงใจ หรือว่าเจอปัญหาต่างๆบีบคั้นใจ หรือเกิดความรู้สึกหนักอกหนักใจ พวกนี้มันล้วนแต่เกิดขึ้นเมื่อ ใจเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นไม่ถูกต้อง เหมือนกับ เจอน้ำก็เดินไปเตะน้ำ เจอ เศษแก้วก็เดินไปเหยียบมัน เราเลือกเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ไปเหยียบมันได้ เราเลือกที่จะไม่เอามือไปทิ่มหนามแหลม ทำได้ เราเลือกที่จะไม่ไปแบกหินก้อนนั้น อันนี้อยู่ในวิสัยที่เราเลือกได้ มีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นในใจ แม้เราจะห้าม ไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะตามวิสัยปุถุชนเมื่อมีการกระทบ เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเจอสิ่งที่ไม่พอใจก็เผลอ เรียกว่ามีผัสสะแล้วก็ไม่มีสติ เมื่อเกิดผัสสะก็เลยเกิดอารมณ์ปรุงแต่งขึ้นมา เผลอไปชั้นหนึ่งแล้วแต่ว่า เรายังมีสิทธิ์ที่จะไม่เผลอครั้งที่สองก็คือว่าเมื่ออารมณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์นั้น ก็แค่ดูมันเห็นมันไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปเป็น มันก็มีกองไฟเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทุกข์เสมอไป ถ้าเราพา ตัวออกห่างจากกองไฟ ไฟมันจะลุกท่วม แรงแค่ไหนแต่ถ้าเราอยู่ห่างจากมันเราก็ไม่ร้อนเราก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้มัน หรือว่ากระโจนเข้าไปในกองไฟ เราจึงจะทุกข์ คำถามคือ เราเลือกที่จะไม่เดินเข้าไปใกล้กองไฟหรือเรา เลือกที่จะไม่กระโจนเข้าไปในกองไฟก็ได้นะ แต่ทำไมเราทำอย่างนั้น ส่วนใหญ่ที่ทุกข์เนี่ยเพราะ เดินเข้าไป ใกล้กองไฟปล่อยให้ไฟมัน เผาหรือบางทีก็โจนเข้าไปในกองไฟ กองไฟที่ว่าคือความโกรธนะ มีความโกรธเกิดขึ้นก็โดดเข้าไปในจมเข้าไปในความโกรธ อันนี้เพราะความหลงนะ เพราะความหลง เพราะไม่มีสติแต่ถ้ามีสติเนี่ยสติจะพาใจถอยห่างจากอารมณ์เหล่านั้นเหมือนกับพาตัวออกห่าง จาก กองไฟเหล่านั้น หรือจะเรียกว่าไม่ไปแบก ไปยึดอารมณ์เหล่านั้นก็ได้ บางเรื่องเนี่ยคิดแล้วมันก็เกิดความหนักอกหนักใจเกิดความกังวล กังวลเรื่องหนี้สินกังวลเรื่องงาน แต่ถ้าหากว่าไม่ไป แบก ไม่ไปแบกหิน ไม่ไปแบกเอาความกังวล แต่ว่าเห็นมันเฉยๆมันก็ไม่หนักใจนะเหมือนกับเรา มอง หินก้อนใหญ่ที่มันวางอยู่ข้างหน้า มันจะหนักแค่ไหน แต่ตอนที่เราไม่ได้ไปแบกมันแค่เห็นมันเฉยๆ ก็ไม่ทุกข์ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย เมื่อเรา ขาดสติในการรับรู้รูป เสียง กลิ่นรสสัมผัส เกิดอารมณ์ขึ้นมา ไม่พอใจหงุดหงิดโกรธโมโหเศร้า แต่เราก็ยัง รักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้นะ ด้วยการที่ไม่เข้าไป ยึดเกาะเกี่ยวในอารมณ์เหล่านั้น รวมทั้งความคิดด้วยนะความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้น บางคนเข้าใจว่า ใจต้องไม่คิดเลยไม่มีความคิดเลยมันจึงจะสงบ นะอุตส่าห์ตั้งใจมาปฏิบัติเพื่อที่ใจมันจะไม่คิด เพราะคิดว่าหรือเข้าใจว่าคิดแล้วเนี่ยมันจะไม่สงบ แต่จริงก็ แม้จะมีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ ไม่ได้ทุกข์ ไม่จำเป็นต้องทุกข์เสมอไปก็ได้นะ เห็นความคิดแต่ไม่เข้าไปในความคิดไม่ไปหลงคิดต่อไม่หลงปรุงต่อ นะ ขอเพียงแต่เราเห็นมันก็แล้วกัน เหมือนกับเราเห็น เรามีตาเห็น เศษแก้ว เศษตะปู หนามแหลม ถ้าเรามีตามองเห็นสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะเดินหลบเดินเลี่ยงไม่ไปเหยียบมันได้ ฉะนั้นก็ฉันนั้นเนี่ย ในใจเราเนี่ยอาจจะมีอารมณ์นานาชนิดที่ไม่ต่างจากเศษแก้วเศษตะปู หรือว่าหนามแหลมหรือว่ากองไฟ แต่ถ้าเรามีตาในนะ ก็สามารถพาใจเนี่ยเดิน หลบสิ่งเหล่านี้ได้ตาในคือสติ เพราะนั้นมันจะมีความคิดลบคิดร้ายเกิดขึ้น ในใจ แต่ ไม่จำเป็นว่าใจต้องรุ่มร้อนเสมอไป หรือแม้จะมีความคิดมากๆความคิดผุดขึ้นมามากมายแต่ว่าใจก็ยังสงบได้ อันนี้เราสงบไม่ใช่เพราะไม่มีความคิดนะ แต่สงบเพราะว่ารู้ทันหรือเห็นความคิด แล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมันคือรู้จัก วางมันได้ อันนี้ท่านใช้คำว่าเนี่ยเห็นความคิดไม่เข้าไปเป็นผู้คิด ไอ้การที่ทำให้ใจไม่มีความคิดเลยเนี่ยยาก แต่ว่าเมื่อมีความคิดแล้วรู้ ว่ามีความคิด หรือรู้ทัน อันนี้ง่ายกว่า จะให้ใจไม่มีความหลงเลยเนี่ยยาก แต่ว่าเมื่อมันหลงแล้วเนี่ยให้รู้ว่าหลงเนี่ยอันนี้ง่ายกว่า และการปฏิบัติเนี่ยถ้าเรามาฝึกตรงนี้ คือรู้ ทุกอาการที่เกิดขึ้นกับใจทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ หรือเกิดขึ้นในใจ อันนี้มันจะเป็น วิธีที่จะช่วยทำให้เรา พบความสงบในใจได้ นะที่เรามาปฏิบัติกันก็เพื่อนี้แหละเพื่อให้มี สติหรือความสามารถในการที่จะเห็น รู้ เพื่อที่จะไม่เข้าไปเป็นเพื่อที่จะไม่เข้าไป ไม่ถลำเข้าไปในอารมณ์ หรือผู้อย่างคือไม่ไปเตะหิน ไม่ไปเหยียบ หนามหรือเศษแก้ว หรือไม่ไปคว้าเอาเศษแก้วเศษตะปูมา กรีดแทง จิตใจตัวเอง ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำได้และน่าจะทำแทนที่จะมาฝึก มุ่งหวังด้วยความมุ่งหวังว่ามันจะไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ เกิดขึ้นที่จะทำให้จิตใจ ไม่สงบ ลองมา ฝึก สร้างสติทำความรู้สึกตัว เพื่อที่เราจะได้เห็น เศษแก้วเศษตะปู หรือว่าหนามแหลม ที่อยู่ บนทาง เพื่อที่เราจะไม่ไปเดินเหยียบไปเดินเตะหรือไปแบกมัน ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รอบตัวเราเกิดขึ้นกับชีวิตของเราหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ นะ อันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร อย่างที่บอกไว้แล้วเนี่ยเจออะไร ไม่สำคัญเท่าว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร หลายคนทำบุญเนี่ยนะพยายามทำบุญที่ถามคอยได้เจอ สิ่งที่เป็นอุปัทวะอันตรายสิ่งที่ ไม่น่าพึงพอใจซึ่งเราเรียกว่าอนิถารมณ์ เป็นการ ขอ เป็นการคาดหวังซึ่งเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าทำบุญแค่ไหนก็ต้องเจอ เหมือนกับเดินทาง ก็ต้องเจอเศษแก้วเศษตะปู เจอหินแต่ว่า ถ้าเรามาเน้นมาฝึก ว่าทำงานเราจะมองเห็นแล้วก็เดินหลบ ไม่ไปเผลอเตะ ไม่ไปเผลอเหยียบมัน ไอ้ความไม่เผลอเนี่ยสำคัญกว่า นะการที่ คาดหวังว่าจะไม่เจอไม่เจอ ไม่เผลอเพราะมีสติ รู้สึกตัว ไม่เผลอเพราะมีปัญญานะ จนกระทั่งไม่ไปยึดติดถือมั่น กับสิ่งต่างๆฝึกตรงนี้ดีกว่านะ ดีกว่าที่จะ คาดหวังว่าจะไม่เจอไม่ว่าจะเป็นอนิถารมณ์ภายนอก เหตุการณ์เลวร้าย คำต่อว่าด่าทอความล้มเหลวหนี้สินความเจ็บป่วย หรืออารมณ์ลบ อารมณ์อกุศลภายใน แทนที่จะไปคาดหวังเรียกร้อง ว่าจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้เรามาฝึก ให้ มีความสามารถในการ หลบการหลีกไม่เผลอ